นี่คือฝ่ายวางแผนผู้ขับเคลื่อนอนาคตด้วย Technology การสร้างแดชบอร์ดให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น Technology ที่สร้างสรรค์เสริมสร้างความเข้าใจที่ตรงกัน เราใช้ Technology สารสนเทศที่หลากหลาย เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกได้มากขึ้น ทำให้ข้อมูลเกิดประสิทธิภาพมากที่สุด Technology เชื่อมต่อทุกทีมงานให้ทำงานได้ทุกที่ทุกเวลา การวางแผนยุคใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วย Technology Technology ไม่ใช่เพียงเครื่องมือ แต่คือหัวใจของการวางแผนอนาคต พัฒนาระบบผ่าน AI เพื่อลดปัญหาการทำงานที่ซ้ำซ้อน Technology Plan for Tomorrow.